เวลา เก้านาฬิกาสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สอง ณ อาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ครบรอบ หกสิบ ปีแห่งการสถาปนา และยังคงมุ่งสู่วิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยวิจัยและพัฒนาชั้นนำระดับโลก โดยกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้จัดให้มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นสถาบันอุดมศึกษาในกลุ่มพัฒนาวิจัยระดับแนวหน้าของโลก มหาวิทยาลัยได้สนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนตามนโยบายของประเทศ ส่งผลให้ Times Higher Education ผู้จัดอันดับสถาบันอุดมศึกษาที่ดีที่สุดในโลก ประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่มีการดำเนินงาน เพื่อสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals ดี เอส ดี จี โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นถูกจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศในด้านการยุติความหิวโหยและด้านการศึกษาที่มีคุณภาพ มีภาพรวมเป็นอันดับ เก้าสิบเจ็ด ของโลก นอกจากนี้มหาวิทยาลัยมีความมุ่งมั่นในการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว การเป็นศูนย์กลางด้านการวิจัยและการพัฒนาการศึกษา โดยนวัตกรรมของภูมิภาคและประชาคมอาเซียน ศูนย์กลางด้านการแพทย์และการแก้ปัญหาสุขภาพภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมุ่งและมุ่งสู่การพัฒนาเมืองน่าอยู่และเมืองอัจฉริยะ สร้างนวัตกรรมเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน และความผาสุกของสังคม สะท้อนค่านิยมด้านการอุทิศเพื่อสังคม
ด้านศีลธรรม ความเจริญด้าน